Mistaken, we were about to make it.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปให้อาหารน้องหมานะครับ ที่ห้วยตึงเท่านะครับ ทุกคน ไปดูกันครับทุกคนไป โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้วยตึงเท่านะครับ เนี่ยก็จะเห็นน้องๆอยู่นี่นะครับ นอนกันอยู่นะ อันนี้ผมยังไม่ให้อาหารนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอาหารมานะครับ ยืนอยู่นู่นนะครับ ทุกคน นี่น้อง เราไปเอาอาหารกันนะครับ ทุกคนไป อาหารเม็ด น้องหมาจรนะครับทุกคน ก็มีเยอะมากเลยครับ แต่วันนี้ น้อยเพราะว่า ของไม่ได้ ไปข้ามไปฝั่งนู้นนะครับทุกคน เดี๋ยวจะเอาที่นี่ไป ให้น้องมาฝั่งนู้น มา มา นู่นนะครับ นอนอยู่ตรงนู้นนะ เนี่ย ผมจะเอาอาหาร ทำกองให้ตรงนี้ มาให้อาหารลูกเฮ้ยจะเห่าทำไมกันเนี่ย ผมก็จะทำให้เป็นกองให้น้อง มากินอาหารน้องมา นี่ครับ ครั้งที่แล้วนะครับที่ผมมาแล้วก็ อาหารไม่พอนะ นี่นะ ตัวเล็กก็มีนี่ ครับ เก็บมาลูกมา ผมก็จะให้มาเป็นกองแบบนี้ นี่นะครับให้ไปตัวเล็กนี่นะ ก็จะให้เป็นกองเป็นกองแบบนี้ไว้แหละทุกคน เดี๋ยวถ้าน้องๆอยู่ตอนไหนก็จะให้มากินกันเลย นี่นะครับเป็นกองเป็นกองเป็นกองอย่างนี้ครับนี่กินแล้วตัวเล็ก พอดีบางตัวเขาไม่กล้าไปผมแล้วนะครับ มันจะเป็นถิ่นใครถิ่นมันนะทุกคน นี่ มานี่ ตัวเล็กมานี่มา นี่นะครับ ก็ให้ไว้แบบนี้แหละเดี๋ยวถ้า เวลาน้องหิวก็ ค่อยกินกัน นี่นะครับเยอะมาก ตรงนู้นก็มี นี่นะครับตัวเล็ก2ตัว อะไรเอ่ย มานี่มา ก็ อันนี้ต้องขอบคุณ พี่ต๊อดด้วยนะครับทุกคนที่ ให้บริจาคค่าอาหารเม็ดนะครับทุกคน ก็ต้องขอบคุณนะที่ให้มา นี่นะครับนี่ก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับทุกคนเนี่ยมี2ตัว <laughs> มาให้อาหารเม็ดลูก มากินอาหารก่อน นี่นะครับ2ตัว ไม่มา นี่นะครับเอาไว้ตรงนี้ แต่ละตัวจะอยู่ที่ไม่เหมือนกันนะทุกคน โอเค ให้เยอะๆครับ ไปแล้วไปแล้ว โอเคนะครับที่นี่เราก็มาอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับทุกคนนี่ ดังผมนี่นะครับเขาจะอยู่กันนู้นนะครับหมานะ โอเคเดี๋ยวผมอาหารก่อนนะครับทุกคนแป๊บนึงนะครับ นู่นนู่นนะครับทุกคน นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่น้องหมาอยู่กันนะครับทุกคนเนี่ยนะ เมื่อกี้ผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมได้ยินเสียงน้องหมาร้องอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าคือจุดไหนนะครับทุกคน โอเค งั้นผมจะเอาอาหารเม็ดไปให้ก่อนนะครับ ไป มีแค่4ตัว นี่นะครับไม่รู้อันจะ แอบกุย ขออาหารมาให้น้อง ไม่มานี่มาลูกมากินข้าวก่อนลูก นะครับ ตรงนี้มี4ตัวนะครับมาจะให้ มาลูกกินข้าวก่อนลูก ตัวนึงครับ นี่มานี่มาลงมาครับ อีกตัวนึงนะครับเพราะว่า มี4ตัวนะผมก็จะให้คนละกล่องกันนะครับ นี่ ลูกกินไหม กินลูกกิน พอให้กัน น้องน่าจะหิวนะทุกคนใครที่มาห้วยตึงเท่าก็ฝากหน่อยนะครับ เอาอาหารหรือว่าอะไรไม่ให้น้องก็ได้ ก็แบ่งกันกิน น้องกินละ ผมจะให้คนละกล่องนะครับเดี๋ยวเขาจะกัดกัน ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน อยู่นี่กล่องนึงนะครับ นี่นะครับดูน้อง น่าจะกลัวนะครับทุกคน แล้วผมก็จะไป ฝั่งนู้นนะครับ น้องจะอยู่ฝั่งนู้นด้วยทุกคน โอเค ไปอีกที่นะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็มีเยอะ อยู่นู่นนะทุกคน ดำกันยัง แล้วก็อยู่จุดนั้นจุดหนึ่งนะครับทุกคน ผมจะเอาอาหารไปให้ก่อน นี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่มากันแล้วนะครับทุกคน นี่ครับตรงนี้ นี่ สอง อ่ะ ดำ ดู นี่นะครับขอกินอีกฮะ เอาเนี่ย ไม่ให้นะ กินลูก สวัสดีเพื่อนยาก ไอ้หยังมานี่มา
Love is tragic. Yeah, love is tragic.